แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,500 คำเกี่ยวกับ Yamaha MT-10 พร้อมพูดถึงราคาและเปิดด้วย intro ของช่อง Car Update เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อและตัวหนาเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Update ช่องที่จะอัปเดตข่าวสารรีวิวและข้อมูลรถยนต์รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งในไทยและต่างประเทศหากคุณชื่นชอบยานยนต์แบบเต็มอิ่ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Update ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์สไตล์ naked bike ที่มี DNA จากสนามแข่ง ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและพละกำลังที่น่าทึ่งซึ่งก็คือ Yamaha MT-10 รถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในที่สุดของตระกูล MT หรือ Master of Torque จากค่าย Yamaha MT-10 เป็นรถที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์ของผู้ที่หลงใหลในความแรง ความดิบและการควบคุมที่แม่นยำมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ยกมาจาก YZF R1 ซึ่งเป็นซูเปอร์ไบค์ระดับโลกแต่มีการปรับแต่งให้เหมาะกับการขับขี่บนถนนมากขึ้น โดยยังคงความแรงและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ครบถ้วน เครื่องยนต์ของ Yamaha MT-10 เป็นแบบ 4 สูบเรียงขนาด 998 cc ใช้เทคโนโลยี Cross Plane Crankshaft ที่ช่วยให้การส่งกำลังเป็นไปอย่างต่อเนื่องและ smooth ให้เสียงที่ดุดันและเป็นเอกลักษณ์ ทำให้รู้สึกถึงแรงบิดได้ตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 165 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 112 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถในคลาสนี้ นอกจากเครื่องยนต์อันทรงพลังแล้ว MT-10 ยังมาพร้อมกับเฟรมที่แข็งแรงน้ำหนักเบาทำจากอลูมิเนียม Delta Box ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ และให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down และหลังแบบ monoshock ที่สามารถปรับระดับได้ช่วยให้ขับได้ทั้งในเมืองทางไกล หรือแม้กระทั่งบนถนนโค้งสไตล์สปอร์ต ในด้านระบบเบรก MT-10 ก็ไม่ธรรมดาใช้ดิสเบรกคู่ด้านหน้าพร้อมคาลิปเปอร์แบบเรเดียลของ Brembo ซึ่งมีชื่อเสียงในวงการรถแข่งด้านหลังก็เป็นดิสเบรกที่ให้กำลังหยุดที่ดีเยี่ยม เสริมด้วยระบบเบรก ABS ทั้งหน้าและหลังที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Yamaha MT-10 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใส่มาให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control ที่สามารถปรับได้หลายระดับระบบ Quick Shifter ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ทำให้การขับขี่ลื่นไหลและเร้าใจมากขึ้น รวมถึงระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายและประหยัดแรง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT Full Color ขนาด 4.2 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์โหมดการขับขี่อุณหภูมิความร้อนและอื่นๆ อีกมากมายมีการออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Y Connect ที่ให้ข้อมูลการขับขี่และการแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างสะดวก ดีไซน์ของ Yamaha MT-10 ก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้สมรรถนะเลยทีเดียว ด้วยไฟหน้าแบบแยกคู่ดีไซน์ดุดัน ให้ความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์หรือหน้ากาก Transformer ลุคที่ดูแข็งแกร่งและทันสมัยทำให้ใครเห็นก็ต้องหันมองตัวถังมีการออกแบบให้ดูแน่นและกระชับ พร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง 17 ลิตรที่ให้คุณขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ในด้านตำแหน่งท่านั่ง MT-10 ได้รับการออกแบบให้ขี่ได้สบายแม้จะมีความสปอร์ตอยู่ในตัวแต่ก็ไม่ได้เมื่อยง่ายเบาะนั่งไม่สูงมากเกินไปทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ทั้งคนที่มีประสบการณ์และมือใหม่ที่อยากขยับมาเล่นคลาสใหญ่ สำหรับสีของ MT-10 ที่วางจำหน่ายในปี 2025 จะมีให้เลือกหลายสี เช่นสีเทา Ice Fluo สีดำ Tech Black และสีน้ำเงิน Icon Blue ซึ่งแต่ละสีมีลุคที่แตกต่างกันแต่ยังคงความเท่ในแบบ MT อยู่ครบถ้วน เมื่อพูดถึงราคา Yamaha MT-10 ในประเทศไทยปี 2025 นี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 729,000 บาท ซึ่งอาจมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์จำหน่าย หรือของแถมที่แถมมากับรถถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ถ่ายทอดมาจากรถแข่ง เทคโนโลยี ความปลอดภัย ฟีเจอร์อัจฉริยะ และดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใคร สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจว่า Yamaha MT-10 เหมาะกับตนเองหรือไม่ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มีพลัง มีความสนุกและต้องการความแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ไม่ว่าจะใช้ขี่ในเมืองขี่ท่องเที่ยวหรือเอาไว้โชว์สไตล์บนถนน MT-10 ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Yamaha ที่สามารถเพิ่มความดุดันหรือเพิ่มความสะดวกให้กับ MT-10 ได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียแบบไทเทเนียมจาก Akrapovic แฮนด์บาร์แต่ง กระจกมองข้างแบบสปอร์ต การ์ดหม้อน้ำ ครอบเครื่องยนต์หรือแม้แต่เบาะแต่งที่ให้ความสบายมากยิ่งขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่า MT-10 ต่างจากรุ่นน้องอย่าง MT-09 หรือ MT-07 อย่างไรคำตอบคือในเรื่องของพละกำลังโครงสร้างและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดเต็มกว่า MT-10 ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ใกล้เคียงกับซูเปอร์ไบค์มากกว่า เหมาะสำหรับคนที่พร้อมก้าวเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้น และต้องการความแตกต่างอย่างแท้จริง ในภาพรวมแล้ว Yamaha MT-10 คือรถจักรยานยนต์ที่ผสมผสานความเป็นสปอร์ต ความสะดวกในการใช้งานและความล้ำของเทคโนโลยีเอาไว้ได้อย่างลงตัว เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากในปี 2025 นี้ และหากคุณเป็นคนที่หลงใหลในความแรง ความเท่และความเป็นตัวของตัวเอง MT10 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ก่อนจากกันหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาอัปเดตด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้เพิ่มรูปภาพแอนิเมชันหรือซับไตเติลประกอบวิดีโอเพิ่มเติม บอกได้นะครับยินดีช่วยจัดเต็มให้เลย